สวัสดีครับเมนูบ้าน ๆ ทำทานง่าย ๆ วันนี้เราจะทำปาท่องโก๋ผัดกะเพรานะ ก็เนื่องมาจากเรามีปาท่องโก๋เหลือๆกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปาท่องโก๋ที่บอกได้เลยว่าอร่อยที่สุดเจ้าหนึ่งในในหัวหินเลยนะครับ ของเขาเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อค่อนข้างแน่นก็คือกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความกรอบแล้วก็มีความนุ่มอยู่ข้างใน แต่อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าปาท่องโก๋เนี่ยมันเป็นอาหารที่พอเหลือปุ๊บเนี่ยมันกินไม่ได้นะครับ คือมันมันจะมีความทั้งอมน้ำมันทั้งเหนียวทั้งอะไรสารพัดสารเพแหละ วิธีที่จะฟื้นคืนชีพปาท่องโก๋ที่มันค้างไว้หลายวันเนี่ย อย่างอันนี้เนี่ยผมค้างมาสองวันแล้วนะครับ วิธีง่ายๆที่สุดที่จะคืนชีพมันก็คือเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน นะครับ ก็คืออย่าอย่าไปทอดซ้ำนะครับ เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันสักประมาณความความร้อนร้อยเจ็ดสิบสักประมาณห้านาทีเนี่ยมันก็จะมันก็จะกลับมากรอบนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้กรอบนุ่มแบบของเดิมนะ คือมันจะกรอบแบบแข็งๆไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามากินแบบนี้เนี่ยถ้าคนชอบก็ชอบเลย ถ้าคนไม่ชอบก็จะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามันไปทำเป็นเมนูกับข้าวนะครับ เพื่อให้มันสามารถกินได้แบบอร่อยมากขึ้นนะครับ ซึ่ง คราวที่แล้วเราก็ทำไปเมนูหนึ่งแล้ว อันนั้นจะเน้นออกจีนๆออกหวานๆมันๆหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นเอาใจคนไทยบ้างด้วยการทำเป็นผัดกะเพรานะครับ ซึ่งก็ง่ายมากๆ เครื่องปรุงมีไม่กี่อย่างนะครับอ่ะเรามาดูส่วนประกอบ ส่วนประกอบเราก็จะมีปาท่องโก๋ที่เราเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันแล้ว มันก็จะแข็งแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าจะแข็งแบบไหน อืม อืม ได้ยินไหม คือมันจะกรอบไปเลยอ่ะ เออ กรอบเหมือนปาท่องโก๋กรอบไปเลยอ่ะ ถ้าคุณชอบก็ชอบนะ ก็อร่อยอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบมันก็จะไม่ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ นี่คือผม ผมเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันมาตั้งแต่เช้าแล้ว นี่บ่ายสามกว่าแล้วมันก็ยังคงความกรอบอยู่ แล้วมันก็จะกรอบอย่างนี้ไป อีกนานแหละ อีก ถ้าคุณกินไม่หมด มันจะกรอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละนะครับ อ่ะ ปาท่องโก๋ที่อบแล้วนะครับ มี ซอสนะครับ ตัวนี้เป็นซอสผัดกะเพรานะครับ แต่ว่าผมทำมาเพื่อ สูตรผัดกะเพราหมูโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเป็นสูตรผัดกะเพราหมูเนี่ย เราจะต้องใส่น้ำตาลลงไป เพราะว่าหมูเนี่ยมันเข้ากับอะไร ที่เป็นความหวานค่อนข้างดี ก็คือหมูมันเข้ากับรสหวานดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำซอสผัดกะเพราหมูเนี่ยให้เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือหมูสับนะครับ ใช้หมูสับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเบคอนนะครับ เราเอาเบคอนไปเจียวเพื่อเอาน้ำมันนะครับ แล้วเราก็จะเอาส่วนของเบคอนที่เหลือเนี่ยเอามาตกแต่งจานนะครับ เพื่อเพิ่มความกรอบเพิ่ม texture ของมันนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนประกอบมีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน นี่คือน้ำมันเบคอนที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็เอา เบคอนที่เราเจียวไว้เนี่ยกรอบกรุบกริบ วางไป ตามสบาย ชอบมากชอบน้อยอะไรก็ จัดไป ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบแฉลบสักหน่อยเอามาวางข้างบนหน่อยก็ได้แต่ผมไม่ชอบกินอ่ะ เออ <laughs> ไม่ชอบกินก็ไม่ใส่ ประมาณนั้น อ่าโอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูปาท่องโก๋ผัดกะเพราเบคอนกรอบนะอีกหนึ่งเมนูอร่อยที่เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ถ้ามีปาท่องโก๋เหลือๆเงี้ยไม่ต้องไปทิ้งน่าเสียดายเนาะเราเอามาทำให้มันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ อร่อยได้นะครับอร่อยจนต้องแย่งกันกินเลยแหละนะอ่าโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ